โอ้หมาทุกคน หมาเรียกของเล่น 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 เอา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  เอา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  แยกของเล่น อะไรกันก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเต่าชุกตาต้า อันนี้ดูแฮม
เต่ากับหนู
เต่าหนูหนูหนูนี่เป็นหนู อันนี้เป็นน้องแมว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
มามามา กระต่าย
น้องแมวน่ารัก รู้แล้วเออ นี่นะทุกคนเป็นแมวนะ อันนี้เป็น แมวสายพันธุ์ใหม่ กินอาหารเม็ด โอเค อันนี้ปลานะทุกคน ทองหัว วุ้น เกล็ดแก้วบัว แก้ว
ร่วน